ทุกคนคะ ใครรู้จักข้าวเกรียบแบบนี้บ้าง ที่บ้านปุ้ยเรียกว่าข้าวเกรียบว่าวค่ะ หรือว่าข้าวเกรียบโป่งนะคะ รสชาติจะหอมหวานมันอร่อยกรอบ คุณยายบอกว่าเป็นขนมยอดนิยมสมัยคุณยายเลยนะคะ ดูลิเกไปด้วยกินไปด้วยฟินมากค่ะ อารมณ์คล้ายๆกับป๊อปคอร์นเลยนะคะ วิธีการปิ้งก็ทำแบบคุณยายเลยค่ะ นำข้าวเกรียบมาอังไฟนะคะ เดี๋ยวเขาจะแผ่กระจายออกมาแบบนี้เองค่ะ ดูเหมือนง่ายนะคะ จริงๆแล้วยากมากเลยค่ะ เวลาน้องเขาเหยียดเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะหดจะงอนะคะ เราก็ต้องพยายามปิ้งตรงขอบให้เขายืดนะคะ เพราะว่าถ้าขอบไม่ยืดเนี่ยก็จะเหนียวไม่อร่อยค่ะ เวลาปิ้งเราก็ต้องพลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ ถ้าไหม้แล้วก็จะไม่สวยงามค่ะ พอปิ้งเสร็จเขาเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะกรอบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาข้าวเกรียบค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ถุงเลยค่ะ อันนี้คือถุงประมาณใส่ ห้ากิโลนะคะ ปุ้ยจำเบอร์ไม่ได้ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปในถุงนะคะ ก็จะเต็มแผ่นพอดีเลยค่ะ คุณยายบอกว่าอย่าให้แตกนะ เดี๋ยวไม่สวย เราขายถุงละ ยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าใครสนใจอยากทำอาชีพเสริม ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ใส่เชือกแบบนี้ค่ะ อารมณ์เข้ากับสมัยโบราณมากๆเลย กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน ข้าวเกรียบว่าวสมัยนี้หาทานยากมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องแตก เสร็จแล้วเราก็จะฝากคุณแม่ไปขายที่ตลาดนัดกันค่ะ ถ้าใครอยากกินก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะคะ